มีปัญหาด้านวินัยแล้วก็ความรับผิดชอบ
ค่ะ
มีปัญหาเพียงแค่สองด้าน ดังนั้นถ้าเกิดถ้าเกิดมีปัญหาสองด้านอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะคุณครูก็มารีวิวคำว่าวินัยความรับผิดชอบ แล้วก็จะแก้ไขปัญหาตรงเนี้ยยังไงให้ชัดเจนไปเลย
เรื่องถ้าปหนึ่งปหนึ่งอ่าให้คุณครูเลือกความมีวินัยกับความรับผิดชอบพอ เพราะดูในหน้าที่ หกกับหน้าที่เจ็ด นะครับ มันเป็นเรื่องที่คุณครูอะสังเกตจากพฤติกรรมเขาและให้คะแนนถูกต้องไหมครับ อยากให้คุณครูแบ่งบนหัวเลยที่มันจะเป็นข้อหนึ่งข้อสองถึงข้อเก้าอะครับ อยากให้ระบุบนหัวอีกบรรทัดหนึ่งว่าไอ้ไอ้เรื่องที่คุณครูสังเกตเขาพฤติกรรมที่สังเกตอะบนหัวเป็นอยู่ความรับผิดชอบ
อืม
อย่างเช่นจัดเก็บอุปกรณ์เป็นความรับผิดชอบหรือความมีวินัย
เขาอะค่ะเราเลยว่าการฝากเงินการออมเงินการดูแลกันอะไรเงี้ยค่ะเราใช้
อืม อืม
ของในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยค่ะเหมือนเหมือนโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนกองทุนด้วยเราเราคุ้นอยู่กับสามห่วงสองเงื่อนไขอันเนี้ย
เพราะฉะนั้นต้องอธิบายได้ชัดเจน
ค่ะ
กรณีเคสเรื่องของการให้นักเรียนเก็บ ข้าวของสิ่งของเรา นำหลักการมีเหตุผลพอประมาณมีภูมิคุ้มกันมาสอนนักเรียนอย่างไร อาศัยแนวคิด เอส อี พี Model ใช่ไหมที่พี่พูดเนี่ย เออเนี่ยคือวัตถุประสงค์ข้อที่หนึ่ง ตามแนวคิด เอส อี พี Model
ค่ะ
นะพอมาข้อที่สี่
ตาม
อันนี้บิดมาก <laughs> บิดหมดไม่สนลูกใครถึงขั้นพัฒนาวัฒนธรรมองค์กร อันนี้อาจจะยัง วัฒนธรรมองค์กรเนี่ยมันจะต้องมันหมายถึงสิ่งที่คนในองค์กรคือโรงเรียนบ้านท่าตะคร้อเนี่ยจะยึดเป็นแนวปฏิบัติเดียวกัน เราคิดว่าเราจะทำถึงขั้นนั้นไหม <laughs> เพราะอะไร เพราะกลุ่มเป้าหมายเรา